หอมบั่วเลยกอใหญ่ๆ พี่น้อง อันนี้บ่ทันได้ดึงใบเพิ่น บ่ทันได้แต่งใบแต่งต้นเพิ่น ก็เลยบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบกอละโลนะพี่น้อง อันนี้ของเรา เราปลูกถี่นะคะ ผู้ใดอยากได้ต้นน้อย ก็ให้ปลูกถี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ต้นใหญ่ ก็ให้ปลูกห่าง หัวเพิ่นก็จะใหญ่แบบนี้ นี่หัวจะใหญ่แบบนี้แหละค่ะ ถ้าปลูกห่าง แต่ว่าถ้าปลูกถี่หัวเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเตรียมจะส่งให้ลูกค้าพี่น้อง หอมบั่วเลยนี่ก็คือเราจะถอนตามออเดอร์นะคะ เวลามีออเดอร์มาจั่งซี้ เราก็จะไปถอนให้ลูกค้า อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของลูกค้าทั้งเบิดเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือใบเพิ่นจะเหลืองๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเราบ่ทันได้แต่ง เดี๋ยวแต่งใบ ดึงใบ ดึงดิน ดึงหญ้าออกก็สิงามพี่น้อง อันนี้ก็คือเราบ่ทันได้ดึง ทันได้นี่ เดี๋ยวก็สิดึงออกแล้วก็สิตัดส่งให้ลูกค้าเลย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ไปปลูกไปเฮ็ดเป็นสายพันธุ์ก็โทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรไว้ก่อน เพราะว่าทางแม่ค้านี่ก็บ่ค่อยเก่งเรื่องไอทีนะคะ ให้ลูกค้านะคะ จะมีเอฟซีแบบผู้เฒ่าจั่งซี้แหมพี่น้อง เพิ่นเข้าไปกดเบิ่งบ่เป็นจั่งซี้ เพิ่นก็เลยหาช่องทางติดต่อกับเราบ่ได้ เดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรไว้ให้เด้อพี่น้อง ให้โทรมา ให้โทรเข้ามาติดต่อหรือว่าสอบถามได้นะคะ 0933202714 ย้ำนะคะพี่น้อง 0933202714 โทรติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้ไปปลูกไปเฮ็ดเป็นสายพันธุ์